เบเบแท้ปะทะเบเบปอ
เบเบแท้ปะทะเบเบปลอม วันนี้จัดเป็นนี่สายจีนเทาเลย ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีทั้งแสงสีเสียง วิธีการเล่นก็คือว่าเอาด้ามที่หมุนเนี่ยจุ๊บลงไป เสร็จปุ๊บเราก็ล็อก หลังจากนั้นเราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อปล่อยเบเบดปลอมลงไปได้ แต่ผมขอเพิ่มอีกสลังเกียร์แล้วกัน
โอ้โห
แก๊กโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
กูแพ้แล้ว
แน่นแล้วนะ
ได้แล้ว
มา
three two one go shoot
โอ้มันจริงว่ะ
เอาเลยไอ้ไอ้ไอ้อุ้ย
คุณดูลงง่ายนะ
อุ้ย ไอ้เฮ้ยเดือดดาก้อนทีครับ กระดกหนึ่งดอกอึกนี่
โอ้โห
มึงเจอกูได้
ทางนี้
three
ชู
two one go shoot โอ้ยไปไม่ได้ ให้โอกาสผมนิดนึงนะ
โอเค
อืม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 
โอ้โห
สำหรับสาย entertain ถ้าจัดไปเลยตัวนี้นะ ใครเป็นฝั่งตัวร้ายกดสองใครเป็นฝั่งตัวดีกดหนึ่งฮะ